ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังรับโทรศัพท์แม่ด้วยสีหน้าสุดเซ็ง เมื่อแม่จะหาผู้หญิงมาให้เขาอีกแล้ว ผมบอกแล้วยังไงล่ะแม่ว่าผมยังไม่เจอใครที่ผมชอบ ถ้าผมอยากจะมีเมียผมจะหาเองแม่ไม่ต้องหาให้ผมหรอกนะ แต่แกอายุจะสี่สิบแล้วนะตาต้น ยังไม่มีใครสักคนเลย ต่อไปแม่ก็ไม่อยู่ แม่ก็ต้องตาย แกจะอยู่ยังไงตัวคนเดียวไม่มีลูกไม่มีเมียนะเฮ้อแม่เป็นห่วง ก็ผมยังไม่เจอคนที่ผมชอบนี่แม่ก็ ถ้ามันเจอมันก็มาเองนั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่ถึงจะมี แม่อายุใกล้จะเจ็ดสิบแล้ว ถามจริงๆเถอะผู้หญิงแบบไหน ที่แกอยากจะได้มาเป็นเมียนะฮะ ก็สักวันนางในฝันของผมมันก็คงมาเองนั่นแหละแม่ แต่ตอนนี้มันไม่เจอ แม่ก็เห็นนี่ว่าแม่พาใครมามันก็ไม่เข้าตาไม่ถูกใจผมสักคนเลย จะให้แม่รอจนแก่ตายเลยหรือยังไง แม่ถึงจะได้อุ้มหลาน เอาอย่างนี้ดีกว่า คนนี้แม่เลือกเฟ้นมาดีแล้วชื่อหนูนุ่มนิ่ม พรุ่งนี้แม่จะให้เขามากินข้าวบ้านแกก็แล้วกัน โหแม่ ใครอีกล่ะ ชื่อนุ่มนิ่ม คนนี้ทำงานธนาคาร ฐานะก็ดีการศึกษาก็ดี น่าจะคุยกับแกรู้เรื่องนะ เอาเถอะครับ เอาเถอะ เอาเถอะ ถ้าแม่เห็นว่าดีแม่ก็พามาแล้วกัน แล้วนุ่มนิ่มก็มากินข้าวที่บ้านของตนในเย็นวันหนึ่ง หลังกินข้าวเสร็จก็ชวนกันออกมาเดินเล่น ชมนกชมไม้ชมสวน ตามคำสั่งของคุณหญิงจิตดี แม่ของตน กับข้าวบ้านของพี่ต้น อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณมากครับ ไม่รู้ว่านุ่มนิ่มจะมากินบ่อยๆได้หรือเปล่า ผมไม่สะดวกหรอกครับ ผมไม่ชอบต้อนรับแขก ผมสะดวกอยู่คนเดียวเงียบๆมากกว่า ไม่อย่างนั้นผมคงไม่แยกบ้านออกมาอยู่คนเดียวแบบนี้ เออ หญิงสาวรู้สึกหน้าม้าน อายที่ผู้ชายเขาไม่ต้อนรับ นี่พี่ต้นไม่ชอบนุ่นเหรอคะ ครับ ผมไม่ชอบ ถ้าอย่างนั้นนุ่นขอตัวกลับก่อนนะคะ หญิงสาวบอกก็วิ่งหนีหายออกไปทันที ผ่านหน้าคุณหญิงจิตดีไป อ้าว จะไปไหนเหรอจ๊ะ หนูนุ่มนิ่ม เดินเล่นกับพี่เขาเสร็จแล้วหรือ หนูอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ พี่ต้นเขาไม่ต้อนรับ เขาบอกว่าเขาไม่อยากเจอหนู ขอตัวนะคะ คุณป้า อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น เขาไล่หนู เขาไม่อยากให้หนูอยู่ที่นี่ หนูอยู่ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว หนู หนูนุ่มนิ่มจ๊ะ หนูนุ่มนิ่ม เฮ้ย ตาต้น มันเกิดอะไรขึ้น แกทำอะไรหนูนุ่มนิ่ม จนเขาร้องห่มร้องไห้ไปนะฮะ ฮ่า ก็เธอบอกว่าอาหารบ้านผมมันอร่อยมาก ขอมากินบ่อยๆ แต่ผมไม่สะดวกครับแม่ อาหารพวกนี้ผมก็ต้องซื้อมา ถ้ามีแขกมาบ่อยๆ ผมก็ขี้เกียจไปหาซื้อมาต้อนรับ ผมก็บอกเธอไปตามตรง โอ้ย แกตอบผู้หญิงแบบนี้ไปได้ยังไงตาต้น ฉันอยากจะบ้าตายเหลือเกิน ผมไม่ได้รักเขาไม่ได้ชอบเขา แค่คิดว่าจะชอบก็ไม่เคยแล้วแม่ ก็แล้วแกจะเอานางฟ้านางสวรรค์ที่ไหนมาเป็นเมียล่ะฮะ วันหนึ่งผมจะต้องเจอนางในฝันของผมครับ แต่ตอนนี้คนที่พามาไม่ถูกใจผมสักคน เออ แล้วพามาให้ฉันรู้จักด้วย ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าผู้หญิงแบบที่แกชอบมันเป็นยังไง ชายหนุ่มไม่คิดจะรักใคร เจอใครก็ไม่ถูกใจ คืนวันหนึ่งเขานอนหลับและตื่นขึ้นมากลางดึก ได้ยินเสียงร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่บันได <laughs> เฮ้ยคุณ คุณเข้ามาในบ้านผมได้ยังไงอ่ะ ฉันชื่อนานแก้วค่ะ เธอคนนั้นอยู่ในชุดไทยยุคโบราณ หน้าตาสะสวยมากพอที่จะทำให้ตนผู้เป็นเจ้าของบ้านตกตะลึง ฉันไม่มีที่ไป ขอฉันพักอยู่ที่นี่ได้ไหมคะ เฮ้ย คุณเป็นผู้หญิง จะมาขออาศัยอยู่บ้านผม ซึ่งเป็นผู้ชายที่อยู่คนเดียวได้ยังไง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็น ฉันจะไม่ทำให้คุณลำบาก จะช่วยคุณทำงานบ้าน คุณจะไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเลย ฉันรับรองว่าบ้านช่องคุณจะสะอาดสะอ้าน คุณไม่ต้องจ่ายเงินเดือนให้ฉัน ขอแค่ที่ซุกหัวนอนให้ฉันก็พอ ก็ได้ก็ได้ ถ้าไม่มีที่ไปจริงๆ ผมก็จะถือว่าเอาบุญก็แล้วกัน ตนได้ออกปากอนุญาตให้ผู้หญิงคนนั้นมาอาศัยอยู่ด้วยชั่วคราว เธอทำงานบ้านงานเรือนเรียบร้อย จนเขารู้สึกสุขใจ ที่กลับบ้านมาเหนื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อย กลับมาแล้วเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะ บ้านช่องสะอาดสะอ้านมากกว่าที่ผมอยู่หลายเท่าเลยล่ะ หิวไหมคะ วันนี้ฉันทำกับข้าวไว้หลายอย่าง ทั้งไข่พะโล้ แกงเลียง แกงเห็ด หรือคุณอยากจะกินอย่างอื่นก็บอกได้เลยนะคะ ก็ดี ผมหิวมากเลยอ่ะ กินที่ไหนก็ไม่เหมือนฝีมือคุณ นานแก้วเอาอกเอาใจเขาสารพัด จนในที่สุดตนก็ได้ตกหลุมรักเธอ นี่แหละนางในฝันที่เขาตามหามานาน ฉันจะให้แม่ไปสู่ขอเธอนะ ไม่ต้องหรอกค่ะ ทำไมล่ะ เธอเองก็บอกว่าชอบฉัน ฉันเองก็ชอบเธอ เราควรจะไปสู่ขอแล้วก็ตบแต่งกันให้ถูกต้องตามประเพณีไม่ใช่เหรอ ฉันไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนหรอกค่ะ ฉันอยู่แบบนี้ได้ ไม่ต้องไปขอกับใคร ฉันไม่เน้นพิธีการอะไรหรอกค่ะ งั้นก็ให้แม่ฉันมาทำความรู้จักกับเธอ ไม่ต้องหรอกค่ะ คุณต้น เอ๊ะ ทำไมล่ะ เธอนี่เป็นผู้หญิงที่แปลกซะจริง ฉันแค่อยากอยู่กับคุณเงียบๆสองคนที่บ้านหลังนี้ก็พอ ฉันไม่อยากรู้จักใครหรอกค่ะ เธอนี่เป็นผู้หญิงที่แปลกมากจริงๆ ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่น เขาต้องการงานแต่งงานใหญ่โต ต้องการค่าสินสอด แล้วก็ต้องการทำความรู้จักกับแม่ฝ่ายชาย แค่มีคุณต้น น่านแก้วก็สุขใจแล้วล่ะค่ะ แม้ต้นเองจะแปลกใจ แต่เขาก็ตัดสินใจอยู่กินชั้นผัวเมียกับน่านแก้ว เมียของเขาจะออกมาเจอเขาเฉพาะกลางคืน เขาไม่รู้ว่ากลางวันเธอหายไปไหน แต่เธอก็มาเจอเขาได้เฉพาะกลางคืน ตอนเช้าเขาไปทำงาน กลับมาก็มืดค่ำ หมู่นี้ แกไม่เห็นไปหาแม่บ้างเลยนะ แต่ต้นจนแม่ต้องดั้นด้นมาที่บ้านของแกเนี่ย ผมอยู่กับเมียครับแม่ อะไรนะ นี่แกมีเมียแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมไม่พามาให้แม่รู้จัก ตายละ แม่อยากเห็นหน้าค่าตาไปพามาซะเดี๋ยวนี้ ครับแม่ ไหนไปตามมาให้แม่ดูสิ น่านแก้ว น่านแก้ว ออกมาพบแม่ฉันหน่อย วันนี้แม่ฉันมาแล้ว เงียบ ไม่ว่าเขาจะตะโกนเรียกจนเสียงแหบเสียงแห้ง ก็ไม่มีเสียงขานรับจากน่านแก้ว ไหนล่ะเมียของแกน่ะ แม่อยากเห็นจะแย่แล้ว แกหลอกแม่หรือเปล่า เพื่อที่จะกันท่าไม่ให้แม่พาผู้หญิงมาหาแกใช่ไหมตาต้น ผมไม่ได้หลอกนะครับแม่ ผมมีเมียแล้วจริงๆ เขาชื่อน่านแก้ว เป็นผู้หญิงที่สวย การบ้านการเรือนเรียบร้อย แม่ต้องชอบเธอมากแน่ๆเลยครับ คุณหญิงจิตดียังไม่ปักใจเชื่อ จึงถือวิสาสะขึ้นไปที่ห้องของลูกชาย พอค้นห้องก็ไม่เจอข้าวของที่บ่งบอกว่ามีผู้หญิงมาอยู่ร่วมกับลูกชาย ถ้าแกมีเมียและเมียแกอยู่ที่นี่จริงๆ มันก็ต้องมีข้าวของ มีหลักฐานที่บอกว่าเขาอยู่ที่นี่สิ แต่เธออยู่ที่นี่กับผมจริงๆนะครับคุณแม่ เราอยู่ด้วยกันมาสองเดือนแล้ว ไหนล่ะข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นของผู้หญิงนะ เออนั่นสินะ ผมเองก็ไม่เคยได้สังเกตเลยครับคุณแม่ แกหลอกแม่อีกแล้วใช่ไหมล่ะตาต้น ผมไม่ได้หลอกนะครับแม่ ผมมีเมียแล้วจริงๆ แม่ไม่คิดเลยนะว่าแกจะหาเรื่องมาโกหกแม่ได้ขนาดนี้ เสียอารมณ์ พรุ่งนี้แม่จะนัดผู้หญิงคนใหม่มาให้แกดูตัวเหมือนเดิม คุณแม่ ผมบอกแล้วไงว่าผมมีเมียแล้ว แม่ไม่เชื่อแกหรอก คุณหญิงจิตดีกลับไปด้วยความหงุดหงิด มืดค่ำน่านแก้วจึงปรากฏตัวขึ้น เป็นอะไรเหรอคะพี่ต้น ทำไมหน้าบูดหน้าบึ้งเดินกลับไปกลับมาอย่างนั้นล่ะคะ หายไปไหนมาน่ะ ไปซื้อของมาค่ะ แม่ฉันมาที่นี่เขาอยากจะเจอเธอ แต่ตอนนี้แม่กลับไปแล้ว ฉันเดินหาไปทั่วบ้านก็ไม่เจอเธอเลย ขอโทษนะคะพี่ต้น ฉันไปซื้อของนะคะ แล้วก็มีของหลายอย่างที่ต้องซื้อมา ก็เลยกลับค่ำไปหน่อยนะคะ พรุ่งนี้แม่ของฉันจะมาใหม่ แล้วก็จะพาผู้หญิงมาดูตัวด้วย เธอต้องอยู่ต้อนรับแม่ ไม่อย่างนั้นแล้วก็แม่ต้องหาผู้หญิงมาให้ฉันไม่รู้จบ ชายหนุ่มบอกกับเมียรัก นานแก้วไม่ได้รับปาก และเมื่อแม่เข้ามา เธอก็ไม่อยู่อีกแล้ว ทำให้ต้นหงุดหงิดใจมาก พี่ต้นเป็นอะไรเหรอคะ เปล่าจ้ะ ไม่ได้เป็นอะไร คุณแม่บอกว่าพี่ชอบไปทำบุญ กีกี้อยากไป พรุ่งนี้เราไปทำบุญด้วยกันนะคะพี่ต้น น้องกีกี้ ความจริงแล้วพี่มีเมียอยู่แล้ว พี่คงไม่สะดวกไปกับกีกี้หรอก อะไรนะคะ พี่ต้นมีเมียแล้วอย่างนั้นเหรอคะ ใช่แล้วจ้ะ พี่มีเมียแล้ว ทำไมคุณแม่ของพี่ไม่บอก ท่านไม่ชอบเมียของพี่น่ะ ก็เลยหาทางกีดกัน พี่เชื่อว่าน้องกีกี้เป็นคนดี จนไม่อยากจะแย่งสามีของคนอื่นหรอก ใช่ไหมจ๊ะ หลอกกันแบบนี้ ชั่วช้าจริงๆ ฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ หนูกีกี้เข้าไปไหนเฮ้ยตาต้น แม่ครับ ผมมีลูกมีเมียแล้ว ผมก็บอกเธอไปตามตรง อีกแล้วนะ แกหลอกตัวเองแล้วก็หลอกคนอื่นว่าแกมีลูกมีเมีย ฉันบอกแล้วไงว่าถ้าแกมีลูกมีเมียจริง ก็เอามาให้ฉันดู แต่ผมมีเมียแล้วจริงๆนะครับคุณแม่ งั้นแกก็หลอน ถ้าไม่หลอนเลยก็ ลูกเมียของแกก็คงปรากฏตัวในวันที่ฉัน พาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้านมาแล้วสิ ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้ แม่ก็อยู่รอแล้วกันครับ เดี๋ยวน่านแก้วเขาก็กลับมา สงสัยจะไปตลาดอีกรอบ ทำไมจะต้องรอตอนเย็น ทำไม เมียแกเป็นผีหรือไง ถึงได้ปรากฏตัวได้เฉพาะตอนเย็นๆนะฮะ น่านเขาคงไปซื้อของนะครับ เย็นๆเขาก็กลับ ช่วงเช้าเขาไปทำธุระที่ไหนก็ไม่รู้ ผมจะเจอหน้าเขาอีกทีก็ตอนเย็นนั่นแหละ ได้ ฉันจะรอดู รอดูหน้านางในฝันของแกว่าจะสะสวยสักแค่ไหน คุณหญิงจิตดีรอจนมืดค่ำแต่ก็ไม่มีใครโผล่หน้ามาในฐานะลูกสะใภ้ แกหลอนจริงๆนั่นแหละตาต้น ผมไม่ได้บ้านะแม่ ถ้าไม่ได้บ้า แกก็หาร่องรอยว่ามีเมียมาอยู่ด้วยจริงๆให้แม่เห็นสักทีสิ นี่อะไร ในตู้เสื้อผ้าไม่มีเสื้อผ้าสักชุดหนึ่ง ชายหนุ่มได้ยินแล้วก็รู้สึกร้อนใจ แน่นอนว่าแม่เข้าไปแล้ว เธอก็ปรากฏตัวขึ้น เธอไปไหนมา น่านแก้ว ฉันบอกแล้วไงว่าแม่จะมาวันนี้ ขอโทษค่ะ ฉันไปซื้อของ แล้วรถก็ยางระเบิด ทำให้กลับมาไม่ทัน ตั้งใจจะซื้ออาหารมาทำต้อนรับแม่ของคุณนะคะ ทำไมมันถึงได้ประจวบเหมาะอย่างนี้ล่ะ ร้อยวันพันปีรถไม่เคยเสีย พอฉันบอกว่าแม่มาเท่านั้นแหละ รถเสียขึ้นมาทันที นอกจากฉันจะไปซื้อของแล้ว ฉันก็ยังไปหาหมอมา คุณต้นคะ ฉันท้อง จริงเหรอ นี่ท้องจริงๆเหรอน่านแก้ว โอ้ ฉันดีใจมากเลย ชายหนุ่มเองเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็หายโกรธเป็นปลิดทิ้ง เข้าไปทำงานแล้วก็รีบกลับบ้านไม่วอกแวกที่ไหน แต่จนแล้วจนรอดคุณหญิงจิตดีก็ไม่เคยได้เห็นหน้า ลูกเมียที่ลูกชายบอก วันนี้แม่มาหาฉันอีกแล้วอ่ะ แล้วก็หงุดหงิดจนหนีกลับบ้านไปแล้ว หายไปไหนอีกแล้วน่านแก้ว แถมยังพาลูกไปด้วยอีก ขอโทษอีกแล้ว ขอโทษตลอดเลย แล้วก็ไม่เคยโผล่หน้ามาให้แม่เห็น จนแม่สงสัยว่าฉันหลอนคิดไปเองว่าตัวเองมีลูกมีเมียแล้วนะ ชายหนุ่มยืนพูดคุยกับเสาบ้าน แล้วเดินไปหยิบลูกแตงโมมาถือเอาไว้ แตงโมลูกพ่อ อีกเดี๋ยวพ่อจะพาไปเยี่ยมคุณย่านะลูก แม่เข้ามาที่นี่ทีไรก็ไม่เจอแตงโมลูกของพ่อสักที เดี๋ยวพรุ่งนี้แตงโมไปกับพ่อดีกว่า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสั้นนางในฝันค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ